หลังจากที่เรียนจบเพื่อนที่มหาลัยก็คุยกันว่าเดี๋ยวไป
อืมอืม
road trip ไปจังหวัดอยุธยา คือไปจอดรถแล้วก็หาร้านอาหารประมาณช่วงผีตากผ้าอ้อมพอดีแล้วก็ไปจอดในลานหนึ่งที่ก็เก่าหนูก็ขับรถหนูก็แบบว่าเปิดกระจกลงมาก็จะทาลิปแล้วหนูก็เอ๊ะ
อืม เออเออเออ
ข้างหลังมันมีใครวะไม่อะไรหรอกก็ทาลิปทาลิปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยสักพักไม่ได้ต้องหันไปมองพอหันไปแบบอย่างเงี้ยรอบนึงอ่ะหนูก็รีบหันกลับในใจคือชิบหายแล้วกูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยโอเคถ้างั้นปิดแล้วก็นั่งทำใจสักแป๊บหนึ่งหนูก็ฟังเพลงไปสักพักจะถึงเวลาแล้วทาลิปอีกรอบนึง
อืมอืม
<laughs> รอบนี้ก็คือหนูจะหันไปมองจริงๆจังๆ1 2 3ฮึบ ไม่มีหัว
โอ้โห
โห
ค่อนข้างที่จะ
เป็นผู้ชายร่างใหญ่ไม่มีหัวเป็น feel ใส่แบบเป็นโจงกระเบนเป็นนักรบไม่ได้มีแค่ข้างในนะมีข้างนอกด้วยก็เลยจำขึ้นใจแล้วก็ไปขอขมาเขาเราอาจจะไปจอดผิดเวลาหรือว่าไปทับที่เขาหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่าเขามาเตือนมาหาหรืออะไรอย่างงี้มาขอบุญหรือเปล่า
อืม